คุณผู้ชมนะเมื่อวันจันทร์นะครับผู้เข้าร่วมแคมเปญ New You กับ ProSlim และช็อกโกเชฟทั้ง
ครับ
5 คนได้เข้ามารับโจทย์จำได้ไหมจาก 3 เทรนเนอร์ของเราเพื่อนำไปปฏิบัตินะครับแล้ววันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับทั้ง
ครับผม
5 คนอีกครั้งว่าตอนนี้แหมพวกเขาเป็นยังไงกันบ้างขอต้อนรับคุณโอคุณกิฟต์คุณอุ๋ยคุณใบเตยและคุณเปิ้ลครับอรุณสวัสดิ์ครับ
อรุณสวัสดิ์ครับพี่ๆทั้ง5ท่านครับผม
นี่สังเกตเลยว่าทรวดทรงเนี่ยเปลี่ยนไปแล้วนะบางคนเนี่ยหน้าเล็กไปเลย
ถูกต้องครับผม อ่า
บางคนเนี่ยเห็นเอวแล้ว
นี่คนกลางนี่เลยนึกว่าพิตตี้นี่
นี่รู้สึกจะกลายเป็นพริตตี้ไปแล้ว
โอ้โห ใช่ครับผม
นะครับแม่เดี๋ยวถามคุณโอก่อนเลยดีกว่าตอนนี้น้ำหนักลดลงไปประมาณกี่โลฮะ
ประมาณ6โลกว่าค่ะ
6 กิโล
อุ้ย
ค่ะ
6 กิโลเหรอ
พอใจหรือยังครับ6กิโลเนี่ย
ก็ยังค่ะเพราะอยากให้เห็นความเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้อะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ซึ่งเห็นเขาบอกว่าพี่โอเนี่ยเคยดัดฟันมาแล้วแล้วก็จะไปดัดใหม่ใช่ไหมฮะ
ใช่คือเคยดัดมา4 ปีอะค่ะ
ครับ
แล้วปีที่ผ่านมาคือเอาเหล็กดัดฟันออกนะคะแล้วก็พอดีไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์คือแล้วตอนนี้คือฟันล้ม
อืม ครับ
ใช่ก็เลยปรึกษาคุณหมอค่ะก็คืออีก2
อ่า
อาทิตย์ก็คือใส่เหล็กดัดฟันใหม่
ไหนลองยี่ฟันให้ดูหน่อยวะ อ๋อ
ฟันจะห่าง
เกิดวันจันทร์มาเหลืองเลย ล้อเล่นล้อเล่น
ไปแซวเขาแหม
แล้วเขาเล่นน่ารักน่ารักแม่
นี่เขาลดลงไปได้6โลคุณได้กี่ขีด
โอ้โหบอสกี่ขีดเลยล่ะครับผม
ของแจ็คนี่ไม่นับเป็นโลนะฮะแจ็คนี่นับเป็นขีดนะครับ
เพิ่งเริ่มค่อยๆไปนะครับผม
มาที่ถามคุณกิฟต์ดีกว่านะครับตอนที่เทรนเนอร์โจเนี่ยพาไปโอ้โหวิ่งออกกำลังกายผมเห็นในภาพเนี่ยใช่ไหมฮะคุณกิฟต์เนี่ยดูตั้งใจมากนะครับเป็นยังไงบ้างตอนนั้นฮะ
คุณกิฟต์ครับ อืม ฮะ อ่า
ก็ โจ ให้ออกกำลังกายหนักมากอะค่ะนะคะแล้วก็วิ่งกลางแดดด้วยตอนนี้ไม่กลัวไม่ผอมแล้วกลัวจะเป็นฝ้ามากกว่า
ครับ
ฮะ
แล้วก็เรื่องโภชนาการเนี่ยก็รู้สึกตอนนี้น้ำหนักมันลดไปจำนวนหนึ่งแล้วประมาณ4โลกว่า
ครับ
ครับ
รู้สึกมันนิ่งๆแล้วมันไม่ขยับเขยื้อนมันไม่ลดลงกว่านี้
อืม
ก็เลยโภชนาการบอกว่าให้มีการปรับสูตรอาหารเป็นแบบ
ครับ
ทานตามกรุ๊ปเลือดค่ะตอนนี้กิฟที่ทานได้
work ไหม
work มาก
โอ้โห
<laughs> ตอนนี้ที่กิฟทานได้ก็จะมีผักกับปลาเน้นผักกับปลาเป็นหลักอะค่ะแล้วก็พวกไก่หรือเนื้อแดงเนี่ยก็จะเลี่ยงไปนะคะแล้วก็เมื่อวานนี้ก็ออกกำลังกายหนักมาก
ดีดี
นะครับ
อย่างที่บอกอะค่ะ
พิซซ่ามาตั้งเนี่ยไม่กินเลย
ไม่เอาเลย
say no เด็ดขาดเลยค่ะ
ตอนนี้ทุกคนเริ่มชินแล้วหรือยังให้กับการปรับเปลี่ยนวิธีการกินเนี่ย
ชินแล้วค่ะชินแล้ว
ใช่ไหมเพราะสมัยก่อนรู้สึกอึดอัดว่าทำไมกินไม่ได้นะแต่เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าพออาหารขยะมาตั้งต่อหน้าทำไงฮะ
อืม
ไม่สนใจเลย
ไม่
ไม่เอาเลย
แต่คือพอชั่งน้ำหนักแล้วมันเห็นชัดนะคะว่าพอปฏิบัติตามโภชนาการแนะนำแล้วมันได้ผลจริงๆชั่งน้ำหนักแล้วมันลดลงอะค่ะ
ภูมิใจเนาะ
เราก็เลยภูมิใจแล้วก็ตั้งใจที่จะ
อ่า
แต่ก็มันก็ต้องมีขั้นตอนในการกินในการ
ทำมันมาก
ครับ
ดื่มให้ถูกต้องด้วยใช่ไหมล่ะครับอ่ะถามคุณอุ๋ยดีกว่านะฮะโปรแกรมที่3เทรนเนอร์ให้ไปเนี่ยทำครบไหมครับ
ครบค่ะ ทำตามอย่างมีวินัย
อ่าโอ้โหเยี่ยมเยี่ยมครับพี่
นี่ดูหน้าและดูเอวผมจำได้เลยว่าครั้งแรกเดี๋ยวให้ภาพกว้างหน่อยนี่ผมจำได้เลยว่าครั้งแรกที่มาเนี่ยนะครับ
อืม
มันไม่ได้เล็กขนาดนี้นะ
ครับผม
โอ้ดูจังพองๆกว่านี้คุณรู้สึกไหม
เอวบางมากมีแฟนนะฮะ
อ๋อไม่มีแฟนค่ะมีสามีแล้ว
อ่า อ่าโอ้โห
ต้องบอกหน่อยแล้วว่าตอนที่มาครั้งแรกๆเลย
ครับบอสครับ
ใช่ไหมครับ เราเห็นว่าเสื้อเนี่ยจะไซส์ใหญ่กว่านี้หรือเปล่า
อ่า
ใช่ค่ะ
มีการปรับเสื้อ เนสเล่ช็อกโกเชฟและเนสกาแฟโปรเทค ProSlim ลง
อืม
ใช่ค่ะ
โอ
ลดลงห้นึ่งไซส์ค่ะ
โอ้โห
โอ้โหนะครับอ่ะถามใบเตยหน่อยดีกว่า
ยินดียินดีมากฮะ เดี๋ยวถามคุณใบเตยคุณสุดสวยของผมนะฮะตอนนี้เนี่ยเวลาออกกำลังกายเนี่ยยังบาดเจ็บอยู่ไหมครับพี่
ไม่ละค่ะ ตอนนี้เริ่มเข้าสภาวะปกติ แล้วก็ไม่ดราม่าแล้วด้วย
เอ๊ดีมากดีมากนะฮะ
คือพยายามทำตามคำแนะนำของเทรนเนอร์ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็คือไปเต้นแอโรบิกหรือไม่ก็
ครับ
belly dance เหมือนเดิมค่ะแต่ว่าเริ่มมี
ครับผม
movement กระโดดอะไรมากขึ้นนะคะ
อืม
คือพยายามทำให้มากขึ้น
ผมจำได้เลยช่วงที่เราเองเนี่ยอยากจะหุ่นดีเนี่ย
ครับ
เราก็จะมีดราม่าเยอะนะแค่นิดหน่อยเราคงก็จะโอ้ไม่ไหวแล้วมันไม่ได้เอาได้แค่นี้แหละ
อืม อ่า ครับ
แต่เราไม่ได้ผลักดันร่างกายเราให้ไปเกิน
ครับ
limit ไงแต่เราจะอยู่แค่ตรงก่อนเขาเรียกว่า ถ้าเขาให้ไป10เนี่ยเราไม่เอาไป 4ก็ไม่ไหวแล้ว
ไม่เอา ฮะ
ตอนนี้ต้องดีใจกับตัวเองค่ะเพราะว่าลดน้ำหนักมาในจุดที่สามารถออกกำลังกายได้เต็มที่แล้ว
ครับ เย้
ถูกต้องถูกต้องดิ เป็นตัวอย่างที่ดี
เพราะตอนนั้นหนักมากไม่ไหวไง
ใช่ครับบอสครับ
หนักมากแล้วแบบพี่WOODYลองคิดสภาพเหมือนคนแบกแบบจาก 71 ขึ้นเป็น 83 ใช่ไหมคะ เ
อ่า
ครับ
หมือนคนแบกข้าวสาร 12 โลไว้ที่หลังอะ
เออ
แล้วพอออกกำลังกายมันก็มีปัญหาเรื่องเข่ามีปัญหาเรื่องข้อเท้าเนี้ยค่ะ
อ่า อืม
ตอนนี้ก็เอาออกไปสักประมาณ น่าจะ 6-7 โลอะค่ะ
อ่า
โอ้นะครับ
แหมแต่มีอีกหนึ่งท่านครับบอสครับที่คนนี้เนี่ยนะชื่อเหมือนแม่ผมเนี่ย
ครับ อ่า
คุณเปิ้ลเนี่ยนะยิ้มแก้มปีกเลยเพราะว่าที่ผ่านมาล่าสุดไปออกกำลังกายเพื่อนๆเนี่ยก็มีเซอร์ไพรส์นะฮะเอาดอกไม้มาให้ด้วยยังไงครับคุณเปิ้ล
อ่า ครับ
ก็โอ๋อะค่ะเขาชวนไปข้างล่าง
แต่ ยัง
นี่ที่
แบบ
ยิ้มอยู่เลย
ชูฟิตเนสหรือเปล่าครับที่ชู
เซอร์ไพรส์ใช่ไป
นี่
ฟิตเนสนะ
ครับดูฟิตเนสครับผม
ฟิตเนส ค่ะก็เอาช่อดอกไม้มาเซอร์ไพรส์ดีใจมาก
นี่กลุ่มนี้เขาไม่ให้เค้กกันนะ
เหรอ อ่าโอ้
วันเกิดเขาไม่ให้เค้ก
โอ้ ให้เค้กก็
ถ้าเค้กมาตั้งได้ยังไงอะ
น่าจะโอ้โหหนักครับ
จริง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 ตอนแรกนะคะ คือคิดกันว่าจะเอาเค้กปุ๊บแต่ทุกคนแบบ ประชุมกันแล้วเรากินไม่ได้อะใช่เอามาแล้วปุ๊บก็คือ นั่งมองอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าคืออยู่ในโครงการต้องการเปลี่ยนเป็นคนใหม่ก็ต้องเอาแบบเอาดอกไม้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า ดีดีดีนะฮะ
แต่จริงๆเนี่ยในการออกกำลังกายในการดูแลในการกินมันก็ต้องมีเทคนิคในการดื่มด้วยใช่ไหมครับยังไงให้ใครอธิบายสิครับว่า
ครับ
ก็จะทานก่อนอาหาร20 นาที
ยังไงฮะ
ฮะ
ก็คือมันจะช่วยบอกแป้งอะค่ะ
ครับ
ตัวนี้
อ๋อ
เป็นเครื่องดื่มประเภท
ก็คือ เนสเล่ช็อกโกเชฟกับ ProSlim
อ๋อ
อ๋อจะมีการดื่มเลยที่ผมทราบทุกครั้งเลย
อะค่ะ ดื่มดื่มสามมื้อเลยค่ะ
โอ
ก่อนอาหาร20
้
นาที
มันจะช่วยบล็อกได้เลยใช่ไหม
ช่วยใช่ช่วย
โอ้โหนะครับ
แล้วตัวนี้มันก็จะมีใยอาหารนะคะ
ครับ
ช่วยให้บางครั้งเราขับถ่ายด้วย แล้วก็สามารถทานเป็นมื้อว่างระหว่างวันนะคะ
ครับพี่
ใช่
อันนี้จบแล้ว5คนอาจจะได้กลายเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะ
โอ้โหแน่นอนผมว่า
เอาจริงๆสวยสักขนาดเนี้ย
น่ารักทุกคนเลยอ่ะเออ
นะครับเอาละครับในวันจันทร์หน้าเราจะกลับมาพบกับทั้ง5คนนี้เหมือนเดิม
ครับบอส
นะครับ พร้อมทั้ง 3 เทรนเนอร์ที่จะมาให้โจทย์ในอาทิตย์ที่ 4 ว่าจะต้องทำอะไรกันบ้าง
ครับ
รับรองว่าโจทย์ของเทรนเนอร์เรานั้นเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ อย่างแน่นอนนะครับ
ฮะ
ส่วนคุณผู้ชมที่ดูรายการเราอยู่แล้วเนี่ยก็ทำตามได้ด้วยเช่นเดียวกัน
จดเอา
คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูรายละเอียดโจทย์ต่างๆหรือว่าจะแชร์ความคิดเห็นกันก็ได้นะครับ
ครับ
ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ข้างล่าง
อ่า
อย่าลืมนะครับ นี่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 ทุกคนครับพร้อมกัน
นี่เลย
ดื่มก่อน
ดื่มก่อนดีนะ
ดีนะ นี่อีกไม่กี่อาทิตย์แล้วนะ ใช่ไหมฮะประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนก็จะจบแล้วโครงการนี้ใช่ไหมเออหมดเลยอ้าวหมดเลย
นี่ไงนี่ไงล่ะ
หมดเลย
คือกินให้ ก่อนกินข้าวเนี่ย work
นี่